สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ก็ยังฝนปรอยๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ ผลพวงมาจากพายุเนาะ ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องที่ว่า ทำไมต้องไถพรวนดินเนาะ ทำไมต้องไถพรวนดิน จริงๆแล้วนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่ก็ยังติดภาพจำนะครับ ในภาคของการเกษตรกรรมนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่ยังติดภาพจำว่า ทำเกษตรกรรมนั้นจะต้องไถพรวนดินนะครับ เพื่อจะให้ดินร่วนซุย มันจริงหรือเปล่า ข้อนี้สำคัญนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วดูจนจบนะครับ ก็จะได้ความรู้หลากหลายอย่างเลยแหละ ซึ่งเป็น หลักความรู้และความจริงของธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ความเชื่อนะครับ ถ้าเราใช้ความเชื่อความรู้สึกส่วนตัวตัดสินเนี่ย โดยปราศจากใช้ปัญญาพิจารณานะครับ ก็ไม่ต่างกับอะไรที่เขาเรียกว่าความงมงายนะครับ แล้วก็ถือเป็นความมืดบอดทางทัศนะเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าใช้ความเชื่อตัดสินเนาะ ก็เรามาดูความจริงตามธรรมชาติกันนะครับว่าการไถพรวนจำเป็นไหม จริงๆแล้วนะครับ ในธรรมชาติเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาเป็นโลกใบนี้เนี่ย มัน ไม่มีใครไปไถพรวนดินให้ดินในป่านะครับ ทำไมต้นไม้หรือว่าพืชพันธุ์ต่างๆในป่ามันยังเติบโตได้ แล้วก็ดินยังร่วนซุยได้ แล้วก็ดินดีด้วยนะครับ ไม่มีใครไปทำอะไร แต่ว่าเราก็ติดภาพจำเนี่ยแหละว่าจะทำเกษตรต้องมีการไถพรวนดินเนาะ แล้วก็จริงๆแล้วมันมีพืชพันธุ์หลากหลายชนิดนะครับ ที่เราสามารถปลูกได้ทำเป็นอาชีพได้โดยที่ไม่ต้องไถพรวนดินนะครับ อย่างที่สวนผมแรกๆนะครับ ยุคเริ่มต้นเนาะ ยุคเริ่มต้น 6-7 ปีที่แล้วเนี่ย ใครมาเจอก็บอก โอ้ ทำไมไม่ซื้อรถไถสักคันหนึ่ง มาไว้ไถพรวนดินกำจัดหญ้างั้น เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็บอกว่า ก็ทำเกษตรกรรมอย่างธรรมชาติ <laughs> ไม่ต้องไปไถพรวนมันหรอกในป่าก็ไม่มีใครไถพรวน แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่อ๋อสมัยนั้นเนาะ ก็ยังไม่เข้าใจ ถ้าเราไปดูในธรรมชาติจริงๆนะครับ ก็อย่างที่ผมว่าแหละ อย่าว่าแต่เรื่องไถพรวนดินนะครับ น้ำ ต้นไม้ก็ไม่มีใครไปรดให้มันหรอก ผลไม้ป่าก็ไม่มีใครไปรดน้ำให้มันนะครับ ไม่มีใครใส่ปุ๋ยด้วย ไม่มีใครกำจัดวัชพืชให้มันด้วย มันก็ยังเติบโตนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราไม่ไถพรวนดินนะครับ โครงสร้างดินนี่แหละ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนก็พูดไว้ในหลายคลิปนะครับ แต่ว่า เผื่อบางท่านมาดูคลิปผมแล้วไม่ได้ไปดูคลิปต่างๆ ก็เผื่อได้เกิดไอเดียบ้าง เรื่องของโครงสร้างดินนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราไถพรวนเนี่ย ยิ่งไถพรวน มันก็ยิ่งจะแน่นไปเรื่อยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจหลักนี้นะครับ หลักของธรรมชาติเนี่ย ดูในสวนผมนะครับ พอเข้าปีที่3ที่4โอ้โหดินมันร่วนซุยมากนะครับ เพราะเรา มันไม่รู้จะไปไถทำไมอะเนาะ <laughs> คือปลูกต้นไม้ก็ของผมมันไม่ได้ปลูกเป็นแถวเป็นแนวด้วยปลูกให้เหมือนป่าจริงๆนะครับมันก็ไม่มีช่องว่างจะให้รถไปไถได้หรอก แต่ถ้าถึงแม้ตามจริงถ้าผมปลูกเป็นแถวเป็นแนวผมก็คงไม่ได้ซื้อรถไถเนาะ ไม่ต้องไปไถให้ลำบากนะครับคือจบเลยที่แปลงนี้ตั้งแต่ วันที่มาปลูกป่าเนี่ยตั้งแต่ยุคนั้นก็คือ ไม่ได้ไถชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับผมว่าอย่างนี้เลยนะที่สวนผมเนี่ย <laughs> จนรุ่นที่2รุ่นที่3มาดูแลต่อนี่ก็ไม่ต้องไปเสียเงินค่าไถพรวนแล้ว ผมเองก็เห็นหลายท่านนะครับพอเริ่มทำเกษตรปุ๊บเนี่ย แทนที่จะเริ่มต้นจากศูนย์เหมือนผมนะครับผมก็เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ คือ พอปลูกปุ๊บก็ไม่ต้องไถอ่ะก็เริ่มต้นมาเลยแต่ว่า หลายท่านนะครับที่ผมรู้จักนะครับพอเริ่มต้นทำเกษตรปุ๊บเขาเริ่มต้นจากติดลบเลยนะครับ ติดลบอะไรรู้ไหมครับ หลายท่านไปซื้อรถไถครับ ด้วยความคิดว่าจะต้องเอามาไถพรวนให้ดินมันร่วนซุยนี่แหละทั้งที่บางคนก็ปลูกต้นไม้ปลูกสวนผลไม้เหมือนผมนะครับ แต่ ก็ติดลบไปหลายท่านก็ 6-7 แสนนะครับค่ารถไถนี่ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> ไม่ได้ซื้อเงินสดกันนะครับซื้อแล้วก็วิ่ง หาเงินกันมาผ่อนทีนี้ก็ พอไถไปสักพักแล้วเริ่มรู้แล้วโอ้โห หน้าดินมันพังทลายลงมาครับบอก พอเราเอารถไปไถกลบหญ้าเนี่ยพอฝนตกมันก็ซะล้างลงมา อย่างของผมนะครับ กำจัดวัชพืชอาจจะยากกว่าท่านอื่นหน่อยเพราะว่ายุคแรกๆนะครับ มันตัดหญ้าก็ต้องลำบากหน่อยเพราะว่าของผมเนี่ย มันไม่ได้ปลูกเป็นแถวเป็นแนวเนาะการตัดก็ต้องระมัดระวังหน่อยก็ต้อง ใช้ความมานะพยายามนั่นแหละกว่าท่านอื่นๆหน่อยแต่ท่านอื่นๆเนี่ย ที่ปลูกเป็นแถวเป็นแนวก็อาจจะตัดหญ้าได้สะดวกหรือว่าตัดเฉพาะแถวต้นไม้ไปได้หรือบางคนก็อาจจะเอารถไถเนาะอาจไม่ใช่ไถพรวนนะครับ วิ่งตัดหญ้าเข้าไปอย่างนั้นก็ยังโอเคมันก็ยังเหลือระบบรากของหญ้านะครับที่จะตึงหน้าดินไม่ให้หน้าดินเนี่ยไหลไปกับน้ำเวลาฝนตกลงมาสะล้างนะครับ แล้วทีนี้ทำไม เมื่อไม่ได้ไถพรวนนะครับเรามาพูดถึงกระบวนการทางธรรมชาติเมื่อไม่ได้ไถพรวนทำไมดินมันถึงจะร่วนซุยได้ จริงๆแล้วนะครับหญ้าที่เกิดมาเนี่ยนะครับอย่างตัวนี้เนาะ ที่มันเกิด ร่วมสวนป่าในยุคแรกๆที่เราตัดหญ้าไปเนี่ย กระบวนการของมันนะครับรากของหญ้าเนี่ย มันจะหยั่งลงไปในผิวดินนะครับ พอถึงฤดูกาลหนึ่งต้นหญ้ามันจะตายนะครับ ไอ้รากของมันนี่แหละ รากของมันที่หยั่งลงไปในดินนะครับมันก็จะเน่าสลายพอเน่าสลายมันก็เกิดช่องว่างนะครับ ช่องว่างในดินนะครับ เกิดโพรงดินเกิดช่องว่างในดินทำให้ดินมีออกซิเจนด้วยนะครับแล้วก็เกิดความร่วนซุยเนาะ นอกจากต้นหญ้าแล้วเนี่ยก็จะมีพวก สัตว์เล็กๆหน้าดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ ไส้เดือนก็ใช่นะครับ สัตว์ที่ย่อยใบไม้นี่เยอะแยะไปหมดนะครับ พวกนี้มันก็จะเกิดการพรวนดินไปในตัวนะครับ แล้วก็ ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมานี่แหละ ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาแล้วก็ต้นหญ้าที่เราตัดทับถมนะครับ มันก็จะกลายเป็นเศษอินทรีย์วัตถุนะครับ ย่อยสลายลงไป ไอ้ตัวนี้แหละที่ทำให้เกิดความฟูของดินนะครับ ความฟูของดินแล้วก็ร่วนซุยนะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ย แปลงเกษตรเชิงเดี่ยวบางแปลงนะครับ ที่อย่างที่บ้านผมยกตัวอย่างเลยแล้วกัน ก็จะกระทบใครก็เรื่องของเขาแล้วกันนะ อย่างหลายท่านนี่เขาปลูกอ้อยเนาะ ปลูกอ้อยจริงๆ ถ้าไถพรวนมันก็ไม่ทำให้ดินแน่นเท่าไหร่นะ ถ้ารู้จักวิธีเนาะ แต่ว่าที่บ้านผมเนี่ย เขาเล่น จุดไฟเผาก่อนจะตัดนะครับ เมื่อจุดไฟเผาก่อนจะตัดเนี่ย อินทรีย์วัตถุมันแทบไม่มีเลยนะครับ ใบองใบอ้อย ถึงแม้จะถึงฤดูกาลที่เขาต้องไถปลูกใหม่เนี่ย มันก็จะมีแต่ดินธรรมดานะครับ ดินธรรมดาเนี่ยเมื่อไม่มีอินทรีย์วัตถุเข้าไปผสมเนี่ย มันจะไม่มีความฟูของดินนะครับ แล้วก็ไม่มีความร่วนซุยนะครับ พอถึงแม้เขาจะไถปุ๊บ มันก็ร่วนซุยแต่ทีแรกนะครับ พอฝนตกมาดินมันจะแน่นมากเลย แน่นถึงขั้นที่ว่าเขาใส่ปุ๋ยลงไปเนี่ย ซึ่งเป็นปุ๋ยเคมีด้วยเนี่ย มันตรึงปุ๋ยนะครับ เกิดภาวะดินตรึงปุ๋ย เพราะว่า ดินมันแน่นนะครับ ฝนตกลงมายิ่งแน่นเข้าไปใหญ่ ก็ปุ๋ยก็ไม่เข้าไปในดินหรอก ก็ไหลไปตามทางน้ำหมดอะเนาะ อ่ะ คลิปนี้ไม่อยากให้ยาวเกิน10นาทีนะครับ เพราะหลายท่านก็ท้วงติงมาว่า <laughs> บางอย่างก็ไม่กระชับอะเนาะ ก็พยายามจะทำให้สั้นที่สุดอะเนาะแต่ละคลิป แต่ว่า ชุดความรู้บางอย่างนะครับ มันเป็นการอธิบายเนาะ มันเขียนข้อ1ข้อ2ข้อ3สั้นๆกระชับก็คงจะไม่ได้เนาะ ก็อยากให้ดูรายละเอียดไปด้วย แล้วก็ดูสภาพป่าไปด้วยเนาะ ก็ เกษตรกรรมอย่างธรรมชาตินะครับ ผมขอสรุปแล้วกัน ไม่จำเป็นต้องไถพรวนดินนะครับ เพราะว่าดินในป่าไม่มีใครไปไถพรวนให้มันเนาะ มันก็ยังร่วนซุยอยู่ ถ้าเราเข้าใจหลักใหญ่จุดนี้แล้วก็ ถ้าปลูกสวนผลไม้ไป ปลูกไม้ป่าเหมือนผมไป ไม่จำเป็นต้องไปลงทุนซื้อรถไถไว้ไถพรวนดินนะครับ แล้วก็ ให้กระบวนการทางธรรมชาตินี่แหละ เขาดูแลกันเองบ้าง แล้วก็เข้าไปแทรกแซงให้น้อยที่สุด อย่างของผมก็ตัดนะ เข้าไปแทรกแซงเรื่องตัดหญ้านี่แหละ พอต้นไม้โตแล้วปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรก็ไม่ต้องหามาใส่แล้วก็ปล่อยเขาโตไปตามธรรมชาติเข้าไป พอใบไม้ร่วงหล่น ของผมก็ปล่อยเขาย่อยสลายเลยนะครับ อาจจะมีบางท่านหลายท่านกวาดไปทำปุ๋ยหมัก ทำดินปลูกต้นไม้ขาย อย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน แต่ของผมนี่ไม่ได้ทำนะครับ คือก็ปล่อยให้มันบำรุงดินไปเลยแล้วกันเนาะ ของผมเนี่ย อ่ะ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ทำไมต้องไถพรวนเนาะ <laughs> ก็แล้วแต่ท่านจะคิดเอาแล้วกัน ท่านไหนมีเครื่องจักรอยากจะไถพรวนให้มัน โล่งเตียนสะอาดตา ก็อาจจะจำเป็นแล้วกันสำหรับบางท่านเนาะ แต่สำหรับผมเนี่ย เมื่อเข้าใจของระบบกระบวนการทางธรรมชาติ แล้วก็ถือว่าการไถพรวนนี้ไม่จำเป็นนะครับ อ่ะ โอเคครับ